เฮ้วันนี้พากันมาเดิน The Landing Minnesota River Heritage Park นี่สมัยตั้งแต่พันแปดร้อยแปดสิบเก้า แต่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่แล้ว เงียบเชียวเช้านี้ เขาก็เก็บตึกไว้ บ้าน
นี่ไงเป็น depot ไง Arrow Depot
อืม อ๋อ
That's the depot.
ตั้งแต่ eighteen hundred เนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
เออ เขาก็ให้คนมาเดินดูเล่นเนาะ ไม่เสียตังค์ด้วย เดินเข้ามาดูได้ แต่ว่าตามบ้านตามอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เข้า ให้ดูแต่ภายนอก บางทีเขาก็จะมาจัด festival festival กันแถวเนี้ยแหละเนาะ
One stop shop.
อ๋อ นี่เป็นร้าน
The Town General Store.
แต่ก่อนขายอะไรร้านนี้
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
อาหารสัตว์อ่ากับข้งกับข้าว
อืม
ร้านเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นสมัยพันแปดร้อยแปดสิบ
อ๋อ นี่ไงเขาก็โชว์ไว้หน้าร้านสมัยก่อน อืม ส่องดูได้นี่
ใช่
เขาบอกเขาปิดแล้วเขาบอก sorry อุ้ยส่องดูได้ นี่ไง ก็ยังเห็นอยู่
เห็นอยู่วะ
อืม นี่ไง ต้องดูจากในกล้องนี่เห็นชัดเลย
เออร้านขายของ
เห็นไหมเออ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออร้านขายของสมัยโบราณ
เออเออ
นี่เมืองโบราณนี่เรามาเนี่ย นี่สถานีรถไฟเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องแบบเอาเอาตัวบังแดดจะจะได้เห็นข้างใน แต่เขาไม่ให้เข้า คงจะมีบางวันนะที่เขาเปิดให้เข้าไปชมเนาะ นี่ร้านอะไรเอ่ย
ธนาคาร
Foundation of the Future นี่ธนาคาร
<laughs> แบงก์อะไร
อ๋อ นี่นะ เบลพันแปดร้อยเก้าสิบ
อ่าฮะที่อยู่โรสเมา
อ๋อ ของ Original อยู่ Location Rosemount แล้วเขาเอาทั้งหลังมาตั้งนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เข้าใจละ
ทำเป็นเมืองเก่าไง
มาทำเป็นเมืองเก่า
โอ้
นะนะ ไหน โอ้ นี่นี่ เห็นชัดเลย
ตู้เซฟอยู่นี่ฮะ
เออ นี่นี่นี่
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องดูตู้เซฟ เราเราเข้าไม่ได้เราก็ส่องเอาตามหน้าต่าง เออ นี่ไง เดี๋ยวต้องเอาอะไรบัง โอเค โอ้ตู้เซฟเปิดอ้าเลยพ่อ แล้วนี่อะไรนี่ หลังเนี้ย
Factory Craft Craft Share World Craft ครับอ๋อ คนทำตู้ทำเก้าอี้ทำอะไร cabinet เนี้ย
อ๋อส่องดูส่องดู ทำเฟอร์นิเจอร์ว่างั้นเถอะ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่
หนึ่งพันที่ไหน origin อยู่ไหน
Shakopee
Shakopee โอ้
ก็คือแถวๆเนี้ย
แถวนี้อ๋ออันนี้มองไม่ โอ้โอเค เป็นกระจกเรามาเลยมองไม่เห็นเอาปะกระจกเขาเป็นแบบฝ้าๆแต่แต่เราพี่เห็นอยู่ มีเครื่องทำอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์
ลงมาอย่างนี้ก่อนไหม
ได้
นี่
ไหน
ตรงไว้มันคือฟาร์มพันแปดร้อยร่วงกันหมดแล้วละมั้ง
ดูซินี่หลังนี่อะไรเพราะหลังสีเหลืองเนี่ย เสียงรถอะไร ใครบีบแตรอ๋อ
eighteen eighty The Yogi House Immigrant ไง Recruit entire community from Europe move to this place อ๋อ
พันแปดร้อยแปดสิบ
คือคนนี้เป็นคนพาคนมาอยู่แถวนี้กันจากยุโรปไง
อ๋อ บ้านเขาเหรอ
อืม Rose mailing on the wall furnished Norwegian style so it's Norwegian immigrants.
โอเค เดี๋ยวขอขึ้นไปส่องดูหน่อยนะ เราเป็นคนที่แบบสอดรู้สอดเห็นนะ ขอส่องหน่อย เห็นไหมอุ้ย อ๋อ สมัยก่อนเขาก็อยู่กันแบบง่ายๆเนาะ ไม่เหมือนสมัยนี้อะไรกับอะไรไม่รู้ เต็มไปหมด บ้านเบิร์นรก ของเยอะ แต่สมัยก่อนเขาอยู่กันแบบ simple life มากเลย นี่อะไรจ๊ะ
eighteen hundred อ่าอยู่ Jackson Minnesota
อ่าฮะ
For Fent House uh, Heaving tub of water scrubbing garden I forgot what's washing clothes อ๋อ laundress laundry laundry
อ๋ อ ที่ซักอ๋อ
laundress บ้านบ้านของคนรับจ้างซักผ้า
รับจ้างซักผ้าอืมเดี๋ยวส่องดูส่องดู
นี่ยาวนะเนี่ยยาว
อือฮะ โอ้ว้าว เดี๋ยวส่อง
เราลงไปอย่างนี้แล้วย้อน
เดี๋ยวขอส่องดูทางนี้สงสัยนี่หน้าร้านอันเมื่อกี้หลังข้างในบ้านอันนี้หน้าร้าน อ๋อที่ซักผ้า อ๋อรับจ้างซักผ้านี่ไง อ๋อ
เครื่องเป็นเครื่องว่ะ
ไม่ไม่เป็นเหมือน
ใช้มือ
ถังไม้อ่ะ ใส่ถังไม้เอาไว้สำหรับบิดให้มันแห้งมั้ง บิดผ้าให้แห้งเมื่อกี้ คิดว่านะเราก็มั่วเปล่าไม่รู้
พูดถึงเขาซื้อแถวนี้ต้องขี่จักรยานมาแล้ว
โอ้ยนี่บี อย่าไปใกล้นะอันนี้ นี่เขาเลี้ยงผึ้งอยู่ในนี้
อ๋อฟาฮันนี่ดี อ๋อ
ฮันนี่บี
ร้อนแล้ว
บินว่อนเลย
โรงแรมเหรอ
ไหนโรงแรม โรงแรมไม่ เห็น
Foundation before use remaining อ๋อ
อ๋อ
this is it this used to be a โรงแรมแต่ว่าเดี๋ยวจะพังไปแล้วอืม
โรงแรม แต่ไม่มีเหลือแล้วพังไปแล้ว
ต้องไปดูใกล้ๆเลยนะ
อ๋อเหลือแต่ foundation เขา foundation เขา
อืมไหนเนี่ย
นี่ site โรงแรมเก่า ไม่เหลืออะไรละ อ๋อ อันนี้ฟาร์มโบราณอุ้ยเขาดูเขาเอาลูกวัวมาเลี้ยงด้วย
โอ้ย
อุ้ยมีลูกวัวด้วย
ดีดี
นี่แกะเปล่า
เออแกะแกะ
หรือวัว อ๋อวัวลูกวัวน่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ อันนี้มีแกะอยู่ตรงนี้ โอ้ เขาก็ทำเหมือนแบบว่า เป็น display เนอะ but livestock
มีให้เด็ก
oh it's so cute ดู อ๋อตอนนั้นหลับ อ๋อน่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ ทำหน้าบ้องแบ้วกันเลย โอ้ <laughs> จับได้ไหม
ที่โรงเรียน
จับได้ไหมเขาให้จับไหม
ได้ มีผักนะ
ไม่เอาแพทแพทเฉยๆฮัลโหล
เฮ้ย
โอ
นิ่มไหม้
โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ
จับได้จับได้จับเด็กไม่จับเหรอ
จับแล้ว
จับดินิ่มไหม
ไม่ก็เหมือนวัว
อ๋อ
เขาก็เฉยให้จับ
ที่โรงเรียน ถึงโรงเรียนเนี่ย
นี่อะไรนี่โรงเรียนเหรอโอ้ my god น่ารักเล็กๆเหรอ อ๋อนี่โรงเรียน โรงเรียนนี้สร้างตั้งแต่ พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ตั้งของเก่าของเขาที่ชาโกพีแล้วก็มายกมาตั้งที่นี่ เดี๋ยวเราไปส่องดูโรงเรียน นี่เสาธงชาติ เสาสมัยก่อน เดี๋ยวไปส่องดูโรงเรียนกัน
ก็เอาธงออกนะ
เห็นว่า school house อ๋อ มันเป็นสมัยก่อนไหนดูสิ ส่องได้ไหม เขาไม่ให้เข้าไปหรอ เห็นเปล่า
ห้องเดียวนะ one room ไง one room
one room
เดี๋ยวทำเก้าอี้เขาหักยิ่งตัวเบาอยู่เนี่ย
โอ้นี่ไง ไหนไหนโอ้ยตายโต๊ะโบราณด้วยพ่อ
อืม
มี
อ๋อเออโต๊ะเหมือนเมืองไทย
โอ้ เดี๋ยว นั่นมีโต๊ะโอ้น่ารักดีเหมือนหนังเรื่องไอ้นั่นเลยอ่ะ เรื่องอะไรนะ
มีช็อปไง
หนังเรื่องนั้นอ่ะที่สมัยเด็กเราดูอะอะไรนะ House in the Prairie อะไร
อ๋อที่เขาเ
ภาษาไทยอะไรนะบ้านน้อยอยู่ไหนนะ
บ้านน้อยมีอะไรวะ
อยู่ป่าใหญ่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อยู่ใน อยู่ในอะไรวะบ้านน้อยในที่กว้าง
ไม่ใช่จำไม่ได้นั่นแหละเหมือนเลย ที่ที่ House in the Prairie หรืออะไรสักอย่างอะใช่ไหม
เจออยู่ทุ่งกว้าง บ้านน้อยในทุ่งกว้างว่ะ
ไม่รู้อ่ะ But you know what I'm talking about.
เออก็โน้ดีฟังเลย นี่จะไปไกลแล้วนะเดี๋ยวเราไปเราต้องมาใหม่แล้ว นะจะเดินให้ทั่ว
ก็ไปจุดก็เดินไปเรื่อยๆแหละวันนี้มีทั้งวัน กินแล้วก็อิ่มแล้วมาเดินย่อยอาหาร อันนี้ก็มาเดินเจออีกฟาร์มหนึ่ง ฟาร์มสมัยก่อน
เนี่ย
อ๋อ summer นี่เขาต้องปลูกผักในนี้แน่เลย
ไหนนะ
โอ้เขาเลี้ยงหมูอยู่ในนั้นด้วยแหละ
เนี่ยนี่คืออะไร หมูนี่เขาจะอยู่เย็นเย็นเริ่มเย็น เนี่ย มามา
อ๋อ
คือต้น
สมัยก่อนเขาใช้หมูเคลียร์ไอ้ดินไง เพื่อที่จะได้ทำสวนผักกัน แถมเอาไว้เป็นอาหารด้วย อ๋อ นี่ไง cute จังเลย อ้าหมูหมูหมู <laughs> ตัวเบ้อเริ่มเหมือนกันนะ จะหาอ่างให้เขาใหญ่หน่อยก็ไม่นะ ดูนิดเดียว
หาก็หาของกินใช่ไหม
อืมเนี่ย ดูดูดู ดูหน้าดิเต็มโคลนเลยพ่อ
อืม
เออเขาก็น่ารักของเขาเนาะ ดู
หาของกินไง นะ
เห็นอย่างนี้ก็เลยไม่อยากหมูเลยพ่อ กินไม่ลงมันน่ารักไหมอ่ะ ดูสิ
เบฟเบฟนะจำหนังเบฟเลยนะ
อืมเออเบฟ
อ่า
อือฮะ ดูดู
เอาเอาไอ้รูๆมาตรงนี้นะเอาดูหมู
เห็นอย่างนี้คงจะได้เลิกกินหมูก็คราวนี้แหละ มันน่ารักเนาะดูสิ
ไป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  เดี๋ยวก็ไม่ได้กินหมูหมูสับไอ้นั่นมาม่าหมูสับไป
อ่ะ ไปต่อ อ๋อ ดูเลย
หน้าดำปึ๊ดเลย
หน้ามันน่ารักจังเลยดูสิ มาละมาละเห็นคนไงเขาเห็นคนอยู่ตรงนั้น
อืมนึกว่าจะให้ผมกินนะ
ยังมีของกินเขาไม่ให้เราฟีดอะไรเขาเลย
อืมฮึ
ไปละเห็นเพื่อน อุ๊ย เห็นเพื่อนมีคนชมไอ้ว่าตัวนี้เอามั่ง อืม <laughs> เวเกนเขา ใช่ใช่แปลว่าตอนนี้พันพันแปดร้อยใช่ป่ะ ปีพันแปดร้อยห้าสิบก็เป็นช่วงหนังเรื่องนั้นไงที่เรื่องจริงที่มินนิโซตาไง
พันแปดร้อยห้าสิบ
Little House in the Prairie ใช่แล้วแหละ
อื ม อืมเพลงเพ่ลงเพลง
ใช เขาก็แบบเออสมัยนั้นเขาก็ใช้รถ wagon อย่างนี้เนาะม้าลาก โอ้นี่นั่งอยู่ข้างหลังอย่างนี้ เออ
ให้หมาให้ม้าม้าลาม้าลาม้าลา
ม้า
คู่เถอะ
อืม
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูป
ใช่ อันนี้สงสัยร้านเสื้อผ้า อ่าเข้าไปดูส่องดูได้ไหม เอ๊ะ ดูสิ อ๋อไหนไหน อ๋อ ต้องไปดูหน้าต่างนู้นถึงจะเห็นชัดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่ไงเห็นละ ตรงนี้จะเห็นดีหน่อย เห็นไหมเดี๋ยวเราต้องเอาเอานี่ออกโอเค อ๋อเป็นอย่างนี้ รู้จักเย็บผ้า โอเคดูเสร็จแล้วกลับบ้าน กลับได้แล้ว
กลับบ้านแล้ว
พามาเที่ยวเสร็จแล้ว
เอาคิโดคี
เดี๋ยวคราวหน้าพาไปที่ใหม่ เท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย